ครับยกร่อง โดยฟอร์ด พอเดียวครับยกยากครับดินมันอ่อน ระยะ สันร่องถึง สันร่องเมตรสามเมตรสี่นี่นะครับผมประมาณ เดี๋ยวเอารถน้อยเขาที่หลังอีกครับผมปลูกลองต้นไม้ไปก่อน มีพันนะครับผม มาเพิ่งพัน
ซื้อมาโหลดลูกพี่ ไปพร้อมแล้ว
พัน
ขึ้นว่าจะกินอยู่อย่างข้าเราของโรงพยาบาล
ฝนก็สิมาแล้ว ขออนุญาตเด้อ ยกลองก่อน รอหนาแรงก็ได้ลองเลยครับผม หนาแรงได้ลอง มีข้าวครับ เอาแล้ว ครับยกเสร็จแล้ว อุ่นรถ ปลูกมัน ยกลงไปเลย งานด่วน ทีมงานเก่า
ปลูกมันเก็บมาแล้วเอาไปหาน้องใหม่ พาลูกเขาไปให้YouCut เล่นอยู่ไง
เอาครับขึ้น กระบะไทย เตรียม ปลูกคันหนึ่งยกลงน้ำฝนมาแล้ว ไปปลูกปุ๊บ ฝนก็มา ติดตามผม เอา ผมขออนุญาตยกลองก่อน
ลูกอยู่หน้าวะ
ปลูกต่อครับเมื่อนี้เมื่อวานเรามันมาพอ
มื้อนี้พ่อบ่พ่อก็ให้เจ้าของให้เฮ็ดเอารถ
จัดครับจัดร้อน
ทีมงานเก่าครับ เดียนกำลังหงายเลย เอาผมเริ่ม บรรยากาศฝนตกครับ อังเสื้อเมีย
ของพานแปะ บ่แล้วซักเถื่อ ใส่เจ้าของนาเจ้าของไร่อ่ะ เออ เสียบไปไว้ นี่ครับ
เออก็ของก็ไปนู้นนะไม่ใช่
ใกล้เสร็จแล้วครับ
ออกเสียงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวติดตามต่อ นี่ครับ ใช้กระบะแล้วก็ใช้คนสามคนครับไปทีละสามร่องครับ รู้สึกว่าวันนี้ลำมันก็จะไม่พออีกแล้วครับไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับ
ตัดเลนตัดหอยนี่แหละไม่ได้เอาเกียร์
ก็มีแต่ ในโต้งครับ ไหนพันก๊อฟพันก๊อฟโอ้หันหน้ามาหน่อยดิโอ้โหย อายกล้องซะแล้วดีกีไม่เข้า
อีกีว่าเขาเซ็นบ่
เราจะเสียบกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ระยะห่างก็ประมาณ แปดสิบถึงเมตรนึงครับต่อต้น เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆครับ
เสร็จแล้วครับผมงาน นี่ครับบ้านมืดพอดีทำแล้ว ดินก็ คมคืนปลูกกระรวด ดินเตรียมไม่ได้พอดีครับผม ก็จะจบคลิปเพียงตัวนี้นะครับผม สวัสดีครับผม